สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับของทางติ่งคุณพอพอนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ ได้มีการนะครับตัดพ้อนะครับหลังจากนะครับโดนคนดังคนนี้ นั่นก็คือเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจสามนะครับ โดนหมายศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าทางเพจ อีเซียม แอล วี หก นะครับได้มีการออกมาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ บอกว่าโดนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นชื่อนะครับของ เอฟ ซี คุณพอพอนะครับ ได้รับหมายนะครับ ติ่งพอพอโดนหมายฟ้องจากผอ.เลดี้สวีเดนนะครับ เลดี้มันฟ้องมันไม่ได้ต้องการเงิน มันต้องการให้ติดคุก และมันฟ้องถึงสองคดีเลย แฮชแท็กสมน้ำหน้านะครับ แล้วในโพสต์นะครับก็เป็นการแคปข้อความนะครับที่ทางติ่งหมอลำสาวตัดพ้อนะครับ บอกว่านั่นละมินมันไปแคปเอามาจากเพจป้าหนิง ที่พี่เข้าไปคอมเมนต์แต่มันส่งไปที่บ้านน้องสาวโทรมาบอกนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับก็คือติ่งของคุณพอพอก็คือมีการไปคอมเมนต์นะครับในเพจนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของคุณพอพอด้วยกันก็ไปตัดพ้อให้กันฟังนะครับนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถึงมันจะชนะแต่พี่ไม่มีอะไรเป็นชื่อพี่ตอนนี้ เงินก็ไม่มีไทยอ่าขออภัยครับเงินก็ไม่มีในธนาคารเลยตอนนี้นะครับ มันจะได้นอนฝันค้างคงคิดว่าจะได้อย่างน้อยก็แสนนะครับ คิดว่าคงได้อย่างน้อยก็แสนละฝันไปเถอะนะครับย้ำด้วยนะครับบอกว่าฝันไปเถอะไม่มีเงินจ่ายหรอกประมาณนี้นะครับ เกลียดหนังหน้ามันเอาพอพอไปแขวนด่าพอเราเม้นฟ้องเอาฟ้องเอานะครับก็เป็นความคิดเห็นของติ่งคุณพอพอนะครับที่ไประบายไปตัดพ้อหลังจากได้รับหมายศาลจากเลดี้พรทิพย์นะครับบอกว่าไม่มีอะไรเป็นชื่อของตัวเองเลยเงินในธนาคารก็ไม่มีฝันไปเถอะคงคิดละสิว่าจะได้เป็นแสนประมาณนี้นะครับก็ยังภูมิใจในตัวเองอีกที่ไม่มีเงินจ่ายประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็มี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ของทางผู้ใหญ่บ้านก็เข้าไปให้กำลังใจทันทีท่านแรกคอมเมนต์สั้นๆนะครับบอกว่าสมน้ำหน้านะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมานะครับก็ไปปลอบใจอีกนะครับเป็นการคอมเมนต์ในเพจอีเซียมนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกว่าโอ้โอ้โอ้ไม่ร้องนะไม่ร้องร้องไห้นะครับให้แม่มาช่วยสินะครับเป็นการให้กำลังใจที่ดีมากนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายนะครับบอกว่านางคนนี้ติ่งชั้นจีตามด่าแทบทุกเพจนะครับบอกว่า เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ ทุกๆเพจเลยจะตามไปด่าหมดประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็โดนเลดี้พรทิพย์นะครับ ฟ้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้รับหมายศาลแล้วแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรเป็นชื่อของตัวเองเลย ไม่มีเงินจ่ายหรอกประมาณนี้นะครับ ทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งก็เลย เอาข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ